แล้วก็จะเอาบ้านพี่มิตรออกไปอีกบ้านหนึ่ง แจ็ค 3.5 นะครับ
สาวสาวจำปาคร่ำครวญมาจากเมืองปากเซ
ไปทาง Facebook
ได้ข่าวว่าน้องโดนเท บ่าวคนใดช่างใจดำแท้ เมื่อวานคารม
ก็ลองเล่นอะไรขำๆ
แล้วก็จากบ่หันมาแล อายคนนี้อยากมา take care ช่วยดูแลใจสาวจำปา ได้แต่นั่งมองสาวจำปาด้วยความเป็นห่วง
นี้ก็จะเอาสายแจ็ค 3.5 แจ็ค 3.5 ต่อเข้ากับเครื่องนี้ครับ
ขอเป็นคู่ควงรักษาแผลใจไหลซับน้ำตา ให้ลืมความหลัง
จะไฟไหม
ความผิดหวังวันที่ผ่านมา
นี้ก็จะมาเช็คดูครับว่า
ปล่อยไป กับสายธาราลอยน้ำโขงไหล
ไฟไหม ใครโทรเข้ามาไหม
ลง ทะเล คิดฮอดคือกันทุกคืนทุกวันฝัน อยากอยู่ใกล้ ส่งข้อความทั้งเฟซทั้งไลน์ ส่งใจไปหา การดา คนอยู่ใกล้ๆทุ่มเทใจน้องไม่นำพา
เช็คเสียงหน่อย
คนนอกสายตา สาวจำปาเลยมองข้ามไป ลืมสาวันวาน
เสียงเพลงมานะครับเพลงมาบ้านพี่มิตร
สร้างฝันมาเริ่มต้นใหม่ ลืมสาคน ไกล มองคนไกลผู้ชายคนนี้ อายให้สัญญา จะรักษาแผลใจคนดีตราบสิ้นชีวิตอายคนนี้
มีฟังก์ชันอะไรให้เล่นบ้าง
บ่หนี จากไกล
ใส่พื้นหลังได้ green screen ได้นะครับ ใส่ green screen ได้ โอเค อันนี้บ้านนี้จะลองดูบ้านนี้นะครับ ยังไปไหม
คิดฮอดคือกัน
อันนี้คือการไลฟ์โดยการใช้สายเชื่อมต่อแจ็ค
ทุกคืนทุกวันฝัน อยากอยู่ใกล้
3.5 แล้วก็ต่อไมค์ไวเลส
ส่งข้อความทั้งเฟซทั้งไลน์ ส่งใจไปหา การดา คนอยู่ใกล้ๆทุ่มเทใจน้องไม่นำพา
ในบ้านจุ๊บแจงอีพี
คนนอกสายตา สาวจำปาเลยมองข้ามไป
มีพี่มิตรไลฟ์อยู่
ลืมสาวัน
ดูที่ว่าเสียงมาไหม
วานสร้างฝันมาเริ่มต้นใหม่ ลืมสาคน
มาเหมือนกันนะ
ไกล มองคนไกลผู้ชายคนนี้ อ้ายให้สัญญา จะรักษาแผลใจคนดี
เครื่องนี้ก็มี
ตราบสิ้นชีวิตอ้ายคนนี้
อะไรให้เล่นอยู่เหมือนกันนะ ออโต้
บ่หนี จากไกล
มีให้เล่นอยู่
เพียวริน่าวัน3สัปดาห์ท้าลองให้น้องแมวกล้ามเนื้อแข็งแรง ขับถ่ายดี ขนสวยตาใส ยิ่งมองใกล้ยิ่งเห็นชัด พิสูจน์การเปลี่ยนแปลง น้องแมวสุขภาพดีได้ใน 3 สัปดาห์ add ไลน์เพียวริน่าวัน TH
ไม่มีให้กลับกันละ <laughs>
โอ๊ต
ไม่มีให้กลับ โอเค
โอ๊ต
ว่าเป็นไงนะครับ
ปิด
โอเค ปิดกล้องได้ จะกลับไปภาพอื่นยังไง Samsung S10e ไม่มีฟังก์ชันเปลี่ยนพื้นหลังครับ มีแต่ ฟิลเตอร์ มีแต่ฟิลเตอร์ให้เล่น ยัง A23 นี่มี ใส่พื้นหลังได้ A23 เปลี่ยนพื้นหลังได้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ลองเล่นอะไรขำๆดู ว่าเราไลฟ์ออกสองบ้านพร้อมกัน ไลฟ์ออกเฟซที่ YouTube โดยใช้สาย ต่อแจ็ค 3.5 เหมือนกันทั้งสองบ้านนะครับ ต่อแจ็ค 3.5 มันได้ไหม มันก็ได้อยู่ เสียงมันก็ไปในไลฟ์นะ ทั้งเสียงซาวดนตรีเสียงไมค์นะครับ ทดลองเล่นอะไรขำๆนะครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไปไหม เราต่อสาย ไลฟ์จาก sound card นะครับไลฟ์ออกสองบ้านพร้อมกัน ไลฟ์ออกสองบ้านพร้อมกันโดยใช้สาย เสียบ แหล่งเสียงจาก sound card จุดเดียวนะครับ ต่อเสียงออกไปทั้งสองบ้าน ก็ออกอยู่นะ เสียงดนตรีออกทั้งสองบ้าน แสดงว่าเราไลฟ์ออกสองช่องทางโดยการร้องเพลงได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถไลฟ์ออกสองช่องพร้อมกันผ่าน YouTube ใช้แหล่งเสียงเดียวจาก sound card นะครับแหล่งเสียงจาก sound card จุดเดียว ก็โอเคอยู่นะเนี่ยลองเล่นขำๆดู เพียงแต่อีกเครื่องหนึ่งมันไม่สามารถใช้งาน ฟังก์ชันเปลี่ยนพื้นหลัง เอารูปถ่ายมาใส่แทนได้ เครื่องนี้เอารูปถ่ายใส่แทนได้ สวัสดีทุกคนนะครับ ทดสอบอุปกรณ์ครับไลฟ์สด ออกสองบ้านพร้อมกันผ่าน sound card ครับ สัญญาณเสียง จุดเดียว
ที่ L'Oreal Group น้ำจากกระบวนการอุตสาหกรรมของเราทั้งหมด
สามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้
จะถูกนำไปรีไซเคิลหรือวนกลับมาใช้ใหม่ในโรงงานภายในปี 2030 นี่คือการสร้างความงามที่ขับเคลื่อนโลกของเรา
เอาสัญญาณเสียงจากจุดเดียวใส่ไป ลองดูลองดู ได้อยู่นะ
คิดถึงสายันสัญญานักเพลงคนใช้
เสียงดังๆนะ
จึงรวมน้ำใจ
เบาลงเลย
แฟนเพลงสายันอีกครั้ง เพื่อสืบสาน บทเพลงลูกทุ่งอยู่ยัง ตามสายันคาดหวัง ลูกทุ่งต้องยั่งยืนยง
สวัสดีครับบ่าวอีสาน
เรารวมตัวกัน แฟนเพลงสายันสัญ
ลอง เล่นอะไรขำๆนะครับ
ญา ดังเจตนา
ปลาหลายขนาดครับบ่อปลาหนา
ตามที่สายัน
สนามกอล์ฟครับ บ่อปลาหน้าสนามกอล์ฟนวลจันทร์ครับ
ประสงค์ ลูกทุ่ง
แต่ว่าตกป้ลาไม่ได้
พันแท ต้องอยู่คู่ไทยมั่นคง เกิดชื่อขึ้นตามประสงค์
บ่อขุดดินของ สนามกอล์ฟ
ชมรมสายันสัญญา รักเพลงลูกทุ่ง ขวัญใจคนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริ
ผมลองเล่น ดูว่าผมไลฟ์ออก
มต่อเติมให้มีคุณค่า
YouTube สองบ้านพร้อมกันโดยใช้สาย ต่อ sound card เป็นสายแจ็ค 3.5 ทั้งสองัเส้น
ด้วยความร ก
ต่อเข้าช่องหูฟังของโทรศัพท์ทั้งสองเครื่อง
ต่อสายันสัญ ญา จึงได้เป็นที่มาเพื่อรักษาลูกทุ่ง
ดูว่าดนตรีมันไปทั้งสองบ้านไหม ก็ได้อยู่นะเท่าที่ผมเช็คอยู่ตอนนี้
เอาไว้ สายทาน้ำใจ แฟนเพลงสายันสัญญา สายทานศรัทธา เกิดมาเป็นทานน้ำใจ
เปิดเพลงคิดถึงสายันให้ฟังนะครับ
ช่วย
บันทึกเสียงไว้นานแล้วเพลงนี้
กันผดุง
ชมรมสายันสัญญา
บทเพลงลูกทุ่งของไทยตามที่พี่เป่า
บันทึกเสียงไว้ปีกว่าแล้วครับยอดวิวยังไม่ถึงพันเลย
ตั้งใจ รักลูกทุ่งไทยไม่ให้
เสียงดีจัด
กลายพันธุ์ รักเพลงลูกทุ่ง
เขียนเองทั้งหมดครับ
ขวัญใจคนเดิ
งานเพลง
ม
การเขียนร้องทำนองของอาจารย์เจนวิทย์วิจิตรอักษรครับ
ช่วยส่งช่วยเสริ ม ต่อเติมให้ม
อาจารย์นักแต่งเพลีงชื่อดัง
คุณค่า
ร้องกันหลายคนนะครับเพลงนี้
ด้วย ความรัก ต่อสายันสัญญา จึงได้เป็นที่มา เพื่อรักษาลูกทุ่งเอาไว้ สายทาน้ำใจ แฟนเพลงสายันสัญญา
ลองเล่นอะไรขำๆครับ เวลาน้อยจะต้องออกไปรับนักเรียนบ่าย
สายทานศรัทธา
2:30เดี๋ยวต้องลงเวทีแล้ว
เกิดมาเป็นทานน้ำใจ
5 นาทีก็พอ
ช่วยกันผดุง
ต้องต่ออุปกรณ์กับ
บนเพลงลูกทุ่งของไทยตามที่พี่เป่าตั้งใจ
ไมค์ไวเลสตัวนี้
รักลูกทุ่งไทยไม่ให้ กลายพันธุ์ ขอบคุณครับฝากผลงานเพลงด้วยนะครับชมรมสายันสัญญานะครับผม
บันทึกเสียงไว้นานแล้วเพลงนี้
จากพินิจ Channel นะครับ
จบแล้ว มันไม่ smooth ก็เลยปิดกล้องครับ มันไม่ smooth มันวืดวาดวืดวาด โอเค14 นาที 15 นาที ขออนุญาตลงเวทีแล้วกันจะไปรับนักเรียนครับ ลองเล่นดูว่าเราต่อสาย สัญญาณแจ็ค 3.5 ของ โทรศัพท์อ่ะ มันเสียงดนตรีมันไปทั้งสองบ้านไหมทั้งบ้านพี่มิตรมักม่วนบ้านนี้นะครับแล้วก็บ้าน FC พี่มิตร บ้าน FC พี่มิตรบ้านนี้นะครับ เท่าที่เปิดเนี่ยซาวเพลงหรืออะไรต่างๆก็ไปอยู่นะ
ใหม่ ดาวนี่ลักซ์เพิ่มประสิทธิภาพต้านกลิ่นอับตลอดวัน
มีแค่เนสกาแฟกระป๋องที่ใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
เดี๋ยวต้องออกไปรับนักเรียนบ่าย 2:30นี้ครับ
ว่าไงเฮีย
หรือว่าเปิดดนตรีคาราโอเกะ สาวเท่าหลงสาวออนไลน์มันจะไปสองบ้านไหม เผื่อว่าจะร้องเพลงออกตรงกันสองบ้านแบบนี้ โอเค ดับ บ๊ายบายนะครับ